สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนกรกฎาคม 2564 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆคลิปนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงกับช่อง boopaya สามารถแอด Line ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับและก็ใครที่ต้องการสมัครสมาชิกช่อง boopaya ก็สามารถสมัครสมาชิกได้แล้ววันนี้นะครับจะมีปุ่มสมัครสมาชิกข้างปุ่ม subscribe นะครับก็สามารถกดสมัครแล้วก็ทำตามขั้นตอนของ YouTube ที่ได้ลงไว้เลยนะครับ และก็ใครที่ต้องการเช่านะครับในเรื่องของบูชาตะกรุดเนาะก็สามารถเช่าบูชาตะกรุดมงคลตรงนี้ได้แล้วนะครับหรือจะเป็นหินความรักความสัมพันธ์ตรงนี้ก็สามารถ ติดต่อมาได้ที่ boopaya59 นะครับอันนี้ก็จะเป็นหินฮาวไรท์เนาะก็จะมีหลายแบบนะครับอันนี้เป็นเพียงตัวอย่าง ในเรื่องของหินมงคลตรงนี้ก็สามารถ ติดต่อสอบถาม Line ได้ที่ boopaya59 นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ภาพรวมของชาวกรกฎแล้วก็ลัคนากรกฎกันก่อนนะครับภาพรวมเนี่ยของไพ่เนี่ยบ่งบอกว่าตัวตนของตัวคุณเองนั้นกำลังจะมีความหวังใหม่ที่ดีมีโอกาสในเรื่องของการแบบถ่ายเทพลังงานด้านลบออกไปสามารถที่จะเจอในเรื่องของความสุขความหวังที่ดีเพียงแต่บางทีเราก็ต้องเสียสละหรือการปล่อยวางอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อแลกกับความสุขของตัวคุณเองที่กำลังจะเกิดขึ้นมีโอกาสที่คุณนั้นจะมีความหวังใหม่ที่ดีแต่เราต้องประคองความรู้สึกที่ดีให้กับตัวเราเองมากขึ้นด้วยเช่นกันใครที่มีปัญหาอุปสรรคอยากจะให้อดทนแล้วก็พยายามให้โอกาสกับตัวเองให้โอกาสกับคู่ครองคนรักและอดทนตั้งใจที่จะรอคอยเพื่อให้ เราบรรลุถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ ไปต่อกับความรักความสัมพันธ์ที่มีความชัดเจนหรือความรักความสัมพันธ์ที่มีความ ทุกอย่างที่มันดีขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้เพราะคุณจะได้รับข่าวดีกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกในเรื่องของรายละเอียดกันบ้างนะครับไพ่เมนหลักของตัวคุณได้ไพ่ The Star ไพ่ The Star เนี่ยเป็นไพ่ใบแรกถือว่าดีมากเลยเพราะว่าคุณกำลังจะปลดปล่อยพลังงานในเรื่องของการเยียวยาจิตใจของตัวคุณเองได้สามารถที่จะมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ค่อยๆมีแนวโน้มของการ มีความรักที่ลงตัวได้มากขึ้นอะไรที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคคุณจะค่อยๆคลี่คลายปัญหาตรงนี้ไปหรือสามารถที่จะค่อยๆปล่อยวางความรู้สึกต่างๆที่มันรู้สึกอัดอั้นตันใจหรือปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่หรือความรักความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้ตอบโจทย์กับตัวเราเองแต่เรากำลังจะแก้ไขปัญหาที่ดี The Star หมายถึงความหวังความหวังใหม่ด้วยความหวังที่ดีความหวังที่สามารถคลี่คลายปัญหาได้ มีไพ่ Six of Swords เกิดขึ้นด้วย มันเป็นไพ่ที่ควบคู่กันนะครับ สังเกตดูว่าการปล่อยวางทั้งคู่ เห็นไหมครับว่าผู้หญิงสองคนมีการปล่อยวางทั้งคู่ ก็คือหมายถึงว่าไพ่ The Star หมายถึงผู้หญิงที่มีการเทพีที่มีการเทถ่ายน้ำออกจากร่างกายของเธอ โดยที่เธอไม่ได้มีการรับพลังงานในเรื่องของน้ำเข้ามาเลย นั่นหมายความว่าบางทีเราก็ต้อง ปล่อยวางความรู้สึกต่างๆที่มันไม่ดีออกไปนะครับ และผู้หญิงคนนี้คือ Six of Swords คือการเยียวยาจิตใจในลักษณะของการปล่อยวาง เห็นไหมครับ ผู้หญิงคนนี้กำลังปล่อยวางความรู้สึกของตัวเธอเอง แล้วกำลังเดินหน้าไปสู่แสงสว่างที่ข้างหน้าหรือปลายอุโมงค์น่ะที่เขาเรียกกันว่าแสงสว่างปลายอุโมงค์น่ะหมายความว่าผู้หญิงคนนี้กำลังปล่อยความทุกข์ของเธอออกจากตัวเธอเองไป ก็คือ อุปสรรคปัญหาต่างๆมันคือดาบตัวแทนแห่งดาบ เมื่อถ้าเรากำดาบไว้มันก็หมายถึงว่าเรากำลังมีปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เรากำลังเผชิญอยู่ หรือเรากำลังฝันร้ายอยู่แบบนี้ เห็นไหมครับ ก็คือไพ่ Nine of Swords เกิดขึ้น เราอาจจะกำลังมืดแปดด้าน เราอาจจะกำลังแบบหาทางออกไม่เจอ หรือเราอาจจะกำลังที่มีปัญหาอุปสรรคที่เรายังเหมือนกับยังฝันร้ายอยู่นะ หรือว่าเรายังไม่สามารถที่จะเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองได้เลย แต่ถ้าเกิดเรามีสติในการตั้งมั่นแล้วเราตื่นขึ้นจากความฝันร้ายตรงนี้ โดยการที่เราปล่อยวางความรู้สึกต่างๆ เพราะว่าเธอคนนี้ปล่อยวางมันก็หมายถึงว่าชาวกรกฎก็สามารถปล่อยวางความรู้สึกตรงนี้ไปได้ สามารถที่จะเริ่มต้นกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีอีกครั้งหนึ่ง move on นะครับ ไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีแสงสว่าง คือถามว่าเราจะปล่อยวางยังไง การปล่อยวางในที่นี้คือการคิดบวก ถามว่าคิดบวกคิดยังไง คิดบวกก็คือไม่ไปคิดลบ ถามว่าไม่คิดลบคิดยังไง ก็หมายความว่าเราไม่ควรไปใส่ใจกับในเรื่องของปัญหาอุปสรรคที่เรากำลังเจอมากเกินไป ไม่ต้องไปแบบระแคะระคาย ไม่ต้องไปคิดเยอะ ไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ต้องไปจุกจิก ไม่ต้องไป เรียกร้องสถานการณ์อะไรทั้งนั้น ถ้าเขายังอยู่กับคุณก็แปลว่าเขายังรักคุณอยู่ เขายังให้โอกาสกับคุณอยู่ ถึงบางทีคุณอาจจะยังบอกว่าแต่เขาไม่คุยกับหนูเลย เขา เมินเฉยกับหนูมาก เขาแบบนิ่งมาก เขาอาจจะกำลังแบบโกรธเราหรือเปล่า นะครับ เขาอาจจะไม่ได้เกลียดเรา แต่เขาอาจจะกำลังโกรธเราหรือเปล่า หรือเราอาจจะกำลังมีปัญหาทะเลาะกัน ใครจะแบบทะเลาะกันแล้วจะมามองหน้ากัน มันก็คงเป็นไปไม่ได้ มันก็ต้องใช้เวลานะครับ ดังนั้นถึงบอกว่าเราควรที่จะต้องปล่อยวางความรู้สึกตรงนี้ ทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไป สามารถที่จะมีในเรื่องของความหวังใหม่ที่ดีนะครับ ตรงนี้ไพ่เดอะสตาร์มาแล้ว ดังนั้นคุณก็พยายามปล่อยวางความรู้สึกแล้ว รอให้ทุกอย่างนั้นค่อยๆเยียวยาไปในทิศทางที่ดี อดทน รอคอยต่อความยากลำบากนะครับ ทุกอย่างมันเหมือนกับเข็นครกขึ้นภูเขาอะ ใช่ไหมครับเพราะว่าอิทธิพลของในดวงชะตาขอเกริ่นนิดหนึ่งอังคารเล็งเสาเสาเล็งศุกร์มันหมายถึงในลักษณะของความทุกข์ใจทั้งนั้นเลยกับความรักความสัมพันธ์แต่หลังจากนั้นจะค่อยๆดีขึ้นดังนั้นเนี่ยชาวกรกฎลัคนากรกฎก็ค่อยๆปล่อยวางทุกอย่างมันสามารถที่จะคลี่คลายได้ทุกอย่างสามารถที่จะแบบเยียวยาได้เราอาจจะเหนื่อยตอนนี้เราอาจจะหนักตอนนี้เพราะว่าเรายังไม่สามารถปล่อยวางได้ไงถ้าเราปลดปล่อยพลังงานตรงนี้ออกไปปลดปล่อยพลังงานตรงนี้ออกไปมันก็จะทำให้ตัวคุณนั้นเป็นอิสระแล้วก็สามารถที่จะขึ้นไปในจุดมุ่งหมายที่มั่นคงมากกว่านะครับประมาณนี้บางทีเขาอาจจะเหมือนกับมีในเรื่องของเกียรติยศศักดิ์ศรีอีโก้ของตัวเองมากเกินไปเพราะดาวประจำความรักนั้นเป็นเกษตรเล็งมาที่ ดาวศุกร์และดาวอังคารมันหมายถึงในเรื่องของความทุกข์ใจในเรื่องของสิ่งที่เรามีอยู่เราอาจจะไปกำทุกข์กำสุขเอาไว้เราอาจจะไปเล่น ดิ้นตามเกมของเขาเกินไปอะไรแบบนี้แต่ถ้าเราปล่อยวางความรู้สึกตรงนี้เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราแบกภาระเหนื่อยในวันนี้แต่วันข้างหน้ามันก็โอเคอ่ะมันก็ดีขึ้นอ่ะใช่ไหมครับเราอย่าเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุงเพราะว่าอะไรครับเขาทำตัวเหมือนขุนพลเราก็ต้องยอมเขาไป ยอมเขาไปเถอะมันไม่เป็นอะไรมากหรอกครับอย่าไปมีอีโก้มากเกินไป คือไม่ใช่ว่าให้เขาสะกดข่มนะแต่หมายถึงว่าถ้าเกิดเขาแบบ พูดอะไรมาก็ไม่ต้องไปโต้ไปแย้งไปเถียงเขาอะปล่อยให้เขาพูดไปนะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเองเนาะทุกอย่างมันค่อยๆเจือจางไม่ค่อยดีขึ้นแหละเพราะว่าจะบอกไว้นิดนึงนะครับไพ่มันขึ้นขุนพลแบบนี้แปลว่าเราก็ควรที่จะต้องแบบรู้จักการแบบ อ่อนให้เขาบ้างเหมือนประนีประนอมอะครับเหมือนพยายามเหมือนกับแบบพยายามยกยอปอปั้นเขานิดนึงเดี๋ยวเขาก็อ่อนลงเพราะว่า The Emperor เนี่ยมันหมายถึงในสุดยอดขุนพลถ้าเราเหมือนกับเปราะเขานิดนึงอะครับหมายถึงว่าใช้ในเรื่องของ การพูดการจาอ่อนให้เขานิดนึงเดี๋ยวเขาก็อ่อนยอมให้เขาเดี๋ยวเขายอมให้เราเองหวานอ่อนโยนหรือพยายามแบบประคองความรู้สึกไปโดยที่ไม่ทำร้ายในเรื่องของ จิตใจของกันและกันอะ ยังไงซะเขาก็อาจจะรับไมตรีจากเราแหละถ้าเรายื่นสิ่งดีๆให้กับเขาเขาก็ต้องตอบรับเพราะ The Emperor เนี่ยเป็นไพ่ของขุนศึกก็จริงแต่เป็นไพ่ที่นิยายของดาวของไพ่เนี่ยบ่งบอกนะครับว่าเขาเป็นพ่อที่ดีเขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นสามีที่ดีนะครับเนาะก็หมายถึงว่าจริงๆคุณจะได้สามีที่ดีนะแต่เราต้องทำหน้าที่ของศรีภรรยาที่ดีด้วยเช่นกันถ้าผู้ชายก็หมายความว่าเราก็ต้องเป็น เกราะป้องกันคุ้มครองภัยให้กับเขาต้อง ช่วยเหลือดูแลกับเขาบ้างนะครับแล้วก็ให้เกียรติก ภรรยาของตัวคุณเองนะครับให้เกียรติกับแฟนคุณบ้างมันก็จะทำให้ปัญหาต่างๆค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีเกิดขึ้น Page of Cups เนี่ยแปลว่าประคองความรู้สึกไปบางทีทุกอย่างอาจจะไม่ได้ตอบรับกับเรา 100% แต่ถ้าเรารู้จักประคองไปเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็จะมีการพัฒนามั่นคงนะครับมากขึ้นเพราะว่าเราปล่อยวางความรู้สึกแล้วอดทนนะครับรอคอยกับสิ่งที่เรากำลังทำแล้วมันก็จะค่อยๆมีแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ต้องรู้จักให้อภัยเขาด้วย Six of Pentacles คือการให้อภัยการ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับการปล่อยวางแล้วเราก็ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่จะให้อภัยกับเขาด้วยไม่ใช่ไปยึดติดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะอย่างที่บอกว่าเราควรจะต้องปล่อยวางคุณถึงจะสามารถ move on กับความรักความสัมพันธ์เริ่มต้นใหม่ที่ดี ปัญหาอุปสรรคต่างๆมันจะแก้ไขได้ถ้าเรารู้จักปล่อยวางและให้โอกาสนะครับแล้วก็อดทนรอคอยนะไพ่7เหรียญคือการรอคอยคือการที่เราแค่แบบรอคอย อดทนนะครับแล้วก็ให้โอกาส ทุกอย่างมันก็จะค่อยๆคลี่คลายโอกาสต่างๆจะค่อยๆหมุนวนมาสำหรับตัวคุณนะครับก็คือ Wheel of Fortune นั่นเอง Wheel of Fortune คือไพ่ของการได้รับโอกาสสิ่งดีๆที่คุณจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวความรักความสัมพันธ์ที่สามารถไปต่อได้ความรักความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะเคลียร์กันได้แล้วก็มีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาตัวเราเองได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าไพ่ของการกลับมาของคู่ครองคนรักเนี่ยมี2ใบก็คือนี่เลยนะครับ The Star แล้วก็ Wheel of Fortune นั่นเองไพ่2ใบนี้คือไพ่ของการกลับมาของคู่ของคนรักจริงๆไพ่3ถ้วยถ้าเป็นไพ่ที่ดีก็คือไพ่ของข่าวดีที่คุณจะได้รับในเรื่องของความรักความสุขความหวังที่ลงตัวมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะมีข่าวดีที่คุณได้รับการตอบรับกับความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับมีอะไรดีๆเข้ามากับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีความชัดเจนมีความมั่นคงมากขึ้นได้รับโอกาสสิ่งดีๆที่จะตอบโจทย์กับตัวเราเองมากขึ้นอะไรที่มันเป็นปัญหาเราก็จะค่อยๆคลี่คลายไปนะครับพยายามเหมือนกับทำกิจกรรมอื่นๆร่วมกับเขาบ้างพยายามไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาบ้างพยายามทำอะไรที่มันแบบดีๆต่อกันและกันให้มากขึ้นนะครับมันก็จะตอบโจทย์กับตัวเขาเองแล้วก็ตอบโจทย์กับตัวเราเองมากขึ้นด้วยเช่นกันอะไรที่มันเป็นความทุกข์ใจเราก็โยนทิ้งไปรับแต่พลังงานด้านบวกเข้ามาเห็นไหมครับผู้หญิง3คนนี้มีพลังงานด้านบวกเป็นพระจันทร์เต็มดวงเห็นไหมครับหมายถึงว่าพวกเธอ3คนน่ะรับพลังงานด้านบวกเข้ามาเพราะว่าพระจันทร์เต็มดวงคือพลังงานที่สดใสพลังงานที่บวกนะครับดังนั้นเนี่ยควรที่จะได้ โอกาสสิ่งดีๆตรงนี้เข้ามาเราก็ควรที่จะต้องไขว่คว้าเอาไว้ก็พยายามปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะครับเพราะว่าคุณจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆเหล่านี้จากวงล้อแห่งโชคลาภแล้วเราก็สามารถที่จะปลดปล่อยพลังงานและก็ค้นพบกับแสงสว่างที่นำพาความสุขความหวังให้กับตัวคุณได้เพราะว่าคุณตกอยู่ในความมืดอยู่ในช่วงแรกคุณก็อาจจะต้องใช้ความอดทนที่ต้องก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปนะครับแล้วคุณก็จะเจอแสงสว่างนำทางกับชีวิตแล้วก็สามารถที่จะปรับทุกสิ่งทุกอย่างให้กลับมาคืนดีกันกลับมารักกันมากขึ้นกลับมาใส่ใจกลับมาดูแลหรือกลับมามีกิจกรรมอะไรที่มีความสุขความหวังต่อกันได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับก็พยายาม ปล่อยวางแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นสำหรับชาวกรกฎนะครับสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ